Toyota Let's Connect Motor Show 2017 Toyota FCV Plus Toyota ยกความล้ำหน้าระดับโลกมาให้คุณสัมผัสกับนวัตกรรมยานยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฮโดรเจน อีกขั้นของแนวคิดที่ประหยัดกว่ารถพลังงานไฟฟ้าที่เคยมี ทำได้มากกว่าประหยัดพลังงาน สามารถแชร์พลังกลับคืนสู่โลกได้ เชื่อมต่อคุณสู่โลกใบใหม่กับ Toyota Privilege Plus Application แค่คลิกเดียวก็สัมผัสประสบการณ์ใหม่มากมายในงาน รับฟรี บัตรเข้างานและสิทธิพิเศษที่เตรียมไว้เฉพาะคุณ ร่วมสนุกกับการลุ้นรางวัลผ่าน AR Game พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ จองรถในงาน รับข้อเสนอและสิทธิประโยชน์มากมายทันที ความสุขมากมายรอคุณมาสัมผัสที่บูธโตโยต้าในงาน Motor Show 2017 29 มีนาคมถึง 9 เมษายนนี้ที่ Impact Challenger เมืองทองธานี